อ่ะเอาใหม่
โอเคเอาใหม่
สวัสดีค่
ครับผม
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับ
ับผมพวกเราจากเรื่องลายนานาและของมาเฟียครับผมยุ่นพุษณุครับรับบทเป็นกมลครับ
ผมต้นสลันครับรับบทเป็นคิมครับ
เป็นไง EP 1ผ่านไปแล้วได้ดูกับแฟนๆด้วย
ก็ผ่านไปอย่างราบรื่นครับเราก็มีแอบกังวลว่าออกมาจะดีไหมแต่สรุปออกมาแล้วมันก็ ภูมิใจครับเป็นอย่างที่เราหวัง
ครับ happy สำหรับผมแล้วผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องเลยว่าแบบว่าเราจะออกมาตอนไหนนะแล้วจะมีซีนอะไรบ้างที่มีเราใน EP แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ใช่
ประทับใจครับประทับใจทุกคนวันนี้ ทั้งเพื่อนนักแสดงแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่มาด้วยครับ
ใช่ ทุกคนทำได้ดีมากครับ
พี่ยุ่นภูมิใจในตัวน้องไหมคะ
ภูมิใจมากครับผมแล้วก็ภูมิใจต่อแฟนคลับทุกคนด้วยครับเพราะว่าพวกเราดูแล้วก็แบบจิกแล้วก็เขินแล้วก็ขำไปด้วย
ทำไปด้วยกัน
เออ EP แรกมาคือโซ่แทรกกุญแจมือมาจัดเต็มพี่ยุ่นจัดเต็ม
<laughs> จัดเต็มเลยครับผม
จัดเต็ม
จัดเต็มมาก
เป็นไงบ้างน้องเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกไงครับ เห็นฉากนั้นแล้วไง
ผมก็มีสยิวนิดนึงอะสยิวเอ้ยเราใช่มันมีแบบเอ้ยตอนนั้นเราอ๋อเราเล่นอันนี้ไปเราเล่นอันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคิดไปถึงตอนที่เราถ่ายทำกันครับ
แล้วเยอะ <laughs> มันแวบไปถึงตอนนั้นนะแบบ อืม อืม
เออเสียงคุณตอนโดนเทียนลนนี่ก็ต้องเปิด skill หูทองคำเหมือนกันนะ
โอ้โห
<laughs> อันนั้นเสียงมันมาจากแบบตอนโดล่าจริงๆเลยอ่ะ
เสียงจริง
เออ
เออ
ร้อนไหม
ใช่ นิดนึงครับร้อนร้อน
ไม่นี้นะเห็นร้องเอา <laughs> ร้องเอา
ก่อนหน้านี้ตอนไปออกงานคนเดียวบอกว่าแบบพี่ยุ่นจัดเต็มมากในฉาก NC ทุกฉาก่
อาถ้าไม่จัดเต็มก็จะหลาย take มาก <laughs> ก็เลยต้องจัดเต็มตั้งแต่ take แรกเลย
เออ
ครับ
จัดเต็มนี่คือแบบเทียนหมดไปกี่เล่ม
เล่มกว่า
ใช่เพราะว่าซีน
<laughs> เทียนหนามากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
จริงครับซีนอื่นอาจจะจัดเต็มกว่านี้ครับเพราะว่านี่แค่ครั้งแรกที่เรามาเจอกันเองครับแล้วก็จะมี
ใช่ อืมอาจจะยังเขินๆอยู่
ใช่
เรียกได้ว่าผ่านฉากนั้นไปต้นลุยไฟได้แล้วตอน
ก็คือเป็นงานเอ้ย
ติดไฟเลย
เป็นงาน
เออลุยไฟได้เลยป่ะเนี่ย
<laughs> ลุยไฟเลยไฟได้เลย
เลยเลยครับ
โอ้จับเทียนมือแบบจับ
ด
ไฟมือเปัล่า
บเทียนกับมือเปล่าเลยอย่างนี้เลย
<laughs> หมดเกิน
อ่ะ เราพูดถึงอ่ะแล้วฉากเปิดเรามีฉากที่เราประทับใจไหมในคิวแรก
โหประทับใจหลายฉากนะครับแต่ฉากที่ประทับใจที่สุดก็คือตอนที่ผมเดินบันไดลงมาเจอคิมอะมันรู้สึกแบบเอ้ยเจอกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมอ๋อนึกว่าจะบอกว่าพี่ยุ่นหล่อมาก
อา
โอ้ยขอบคุณครับผม่ <laughs> ดูไปยังเขินตัวเองเลยอะ
หล่อไหมหล่อไหม
แต่ว่าฉากนั้นดีนะ หล่อไหมหล่อหล่อหล่อครับแต่ฉากนั้นดีจริงผมก็ชอบครับ
<laughs> ใช่ไหมชอบใช่ไหมเออมันแบบรู้สึกเลยอะ
ใช่
รู้สึกว่า
รู้สึกรู้สึก <laughs> รู้สึกแบบเอ้ยมันได้เจอกับเขาสักทีแบบ
รู้สึกว่าอะไร
อ่า
เขาก็ตามหาความรักดีๆมานานแล้วอะไรใช่ไหม
อันนี้ก็คือความรักดี
ความรักดีๆครับ <laughs> ที่ตรงทุกอย่าง
แล้วต้นล่ะคะ
ผมชอบซีนที่พี่ยุ่นเดินลงมาจากรถครับซีนแรก
อ่าเปิดตัวเปิดตัว
เปิดตัวเดินลงมาแบบ อื้อหืออย่างเงี้ยแล้วก็เดินลงไปเลยมันเท่ดีแบบรถเท่ดี
เออ ลิมูซีน
ครับ พี่เขาก็เท่ด้วยครับ
<laughs> เอา
เออเรียกว่าเราชอบแต่ฉากที่มีเขาหรือเปล่าต้น
ก็ส่วนหนึ่งครับว่าใช่ครับ
แล้วตอนนี้ชอบพี่เขาหรือเปล่า
ครับก็ ชอบครับ
เอ้
เฮ้ย
ยยังไงพี่ยุ่นน้องบอก
น้องก็พูดตรงแหละครับก็พูดเรื่องจริง <laughs> เขิน
ไงเขินใช่ไหม เออ อาถามหน่อยทำงานด้วยกันมาตั้งนานความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง
ก็สนิทกันมากพอสมควรเลยครับผมเพราะว่าเจอกันบ่อยแบบนอกรอบกันแบบว่าไปกินข้าวไปเดินเล่นไปตีแบดกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อ่ะคุณเคยได้ร่วมงานกันมาก่อนแต่อาจจะแบบเฉียดเฉียดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาทำงานด้วยกันจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์กันละกันบ้าง
ใช่ไหม
ก็เรื่องเซอร์ไพรส์ก็คงเป็น
ไม่เอาเรื่องเทียนลนนะต้น
อ๋อครับผม
<laughs>
ผมว่าพี่ยุ่นเป็นคนให้คำปรึกษาดีครับมันเป็นแบบว่ามีอะไรเรามีอะไรปรึกษาเขาเราก็แบบว่าเขาก็ให้คำปรึกษาเราดีเช่นแบบว่ามีแนะนำในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยบางทีผมถามเขาทุกเรื่องครับเรื่องทั่วไปที่ผมสนใจอะไรพี่เขาก็ให้คำแนะนำได้ดีครับ
อืม
มีความสนใจอะไรคล้ายๆกันอยู่เยอะ
อ๋อเรียกได้ว่าพี่เขาปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ใช่ครับ
อ่ะพี่ยุ่นล่ะ
ก็ทำงานกับน้องง่ายเพราะว่าเจอน้องมาที่ Y Days แล้วฮะตอนนั้นก็เวิร์กช็อปกันหนักก็เลยสนิทกันนะ
อืม
พอได้บังเอิญมาเจอเรื่องนี้แบบอ่ะรู้ว่าเป็นน้องต้นก็เลยสบายใจแบบเออเล่นด้วยสบายใจเลยครับ
ครับ อืม
คิดว่าต้นมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณบ้าง
เออจะเป็นเรื่องการแบบฉาก NC อะไรเงี้ยคือแบบคิดว่าจะยากตอนแรกกับน้องอะไรเงี้ยแบบเออต้องจูนกันหนักมากเลยหรือเปล่าแต่พอเล่นจริงๆแล้วเออจูนแป๊บเดียวก็ติดแล้วครับ
เหมือนไฟอย่างเงี้ยเหรอมันต้น
อะไรเงี้ยเหมือนน้ำมันกับไฟอะไรเงี้ย
เออ
โอ้โห
เออ
ขนาดนั้นเลย
คุณจะเป็นอะไรคุณจะเป็นไฟเขาเป็นน้ำมันเหรอ
<laughs> ไอ้ยผมเป็นน้ำมันดีกว่า
เออ
<laughs> รอเขาจุด
ใช่ครับ
เราเขาจุดด้วยเอาคุณเขารอนะเออคิดยังไงยังไงเขาบอกอย่างเงี้ย
ได้ครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ
งั้นเป็นนะ
<laughs>
<laughs> เอาหินเคาะกันแล้วกัน
มีมูลค่าไงคุณ
ใช่ใช่
อ่
อ๋อ
ครับผม
าอ่าแล้วนอกจากนี้เรายังมีอะไรที่แบบได้ไปทำร่วมกันอีกไหม
อ๋อก็แบรนด์เสื้อใช่ไหมครับที่ทำที่ออกแบบด้วยกันแล้วก็ขายไปครับผมตอนนี้ก็หมดแล้วด้วยแต่ว่าคิดกันอยู่สองคนว่าถ้าตอนนี้พีหนึ่งเนี่ยว่าจะทำเปิดขายสักรอบหนึ่งครับแบบว่าไม่กี่ตัวอะไรเงี้ยให้แฟนคลับเป็นที่ระลึกใช่ไหม
ใช่ครับเรามีทำแบรนด์เสือ อืม ใช่ใช่ครับผมก็มีคิดกันไว้นานแล้วแหละแล้วก็ยังมีแบบว่าหลายๆหลายๆอย่างที่เราเริ่มแบบว่าเริ่มคิดว่าอยากจะทำด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นคนแบบว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรกันดีพี่ยุ่นอย่างเงี้ยแล้วพี่ยุ่นก็จะเป็น
อืม
feel แบบว่าอ่ะงั้นทำนี้ไหมเพราะว่าเหมือนพี่เขาดูมีประสบการณ์ในการทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยทำไมต้องทำธุรกิจร่วมกันด้วยล่ะ
<laughs> ลงเรือลำเดียวกันแล้วฮะ
เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น
เออ
หาอะไรทำร่วมกันมากกว่างานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย
วางแผนอนาคตร่วมกันปะ อ่ะงั้นถามเรื่องเสื้อหน่อยอ่ะทำไมถึงออกแบบลายเสื้อแบบนั้น
ครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบสีเขียวตัดดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้นเป็นคนออกแบบพวก ฟอนต์อะไรเงี้ยเขาชอบฟอนต์แบบนี้ผมชอบสีแบบนี้อะไรมันก็เลยลงตัวเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
แล้วทำไมถึงคิดทำเสื้อล่ะ
เสื้อมันใส่ง่ายเนาะ
ใช่ครับแล้วผมรู้สึกว่าคือผมก็ชอบใส่ชอบเสื้อพี่ยุ่นก็ชอบเสื้อเหมือนกันนะครับก็เลยแบบว่าลองมาทำอะไรง่ายๆกันดูก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วยาก
แล้วแบบ สิ่งที่
ยากยากก็ค่อย
สิ่งที่เราชอบก็แบบเผื่อให้ไปแฟนคลับไปใส่ด้วยจะได้นึกถึงเราอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับ
อ่ะพี่ยุ่นชอบเสื้อเราชอบเสื้อตอนนี้เราชอบกันหรือยัง
ดูจากในเรื่องก็น่าจะรู้แล้วว่าชอบกันหรือยัง
ใช่ครับ
เอ้ย ยังไงเนี่ยพี่ยุ่นเราอาการออกเยอะนะ น้องน่ารักหรอ
ใครจะไปห้ามไหว
ไม่
คุณเป็นสายเปย์เปล่า
โอ้เปครับ
เห็นเขาเคยบอกว่าเขาเปย์คุณด้วยไม่ใช่หรอ
เปครับเป
เออเขามาเล่าให้ฟังนะ
เคยเลี้ยงข้าวด้วยพี่ยุ่นเคยเลี้ยงข้าวผมด้วยครับ
อ๋อ
เออพี่ยุ่นเป็นสายเปย์ช่วงนี้เขาเปย์อะไรให้คุณบ้าง
ผม เลี้ยง เขาเหรอครับเขาเปเลี้ยงข้าวครับผม
<laughs> พาน้องไปกินอาหารอร่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ่ะมื้อไหนประทับใจสุด
น่าเป็นอาหารญี่ปุ่นนะผมมีช่วงหนึ่งแบบว่าเราไปคุยเรื่องเสื้อกันนี่แหละแล้วก็แบบ
ชอบกินอาหารญี่ปุ่นด้วยกันก็เลยอ่ะตรงกันก็เลยชี้ร้านนี้ก็โอเคญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ก็ไป
ทำไมคุณตามใจเขาจังอะพี่โยน
อ่าก็หลายๆอย่างตรงกันก็จูนกันง่ายอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับ
เออ
เขาเรียกว่าชอบอะไรเหมือนกันดีกว่าไม่ได้ตามใจขนาดนั้น
ชี้นกเป็นนก
เออเรียกได้ว่าเราหากันจนเจอหรือยัง
ง่ายครับ
เยอะแล้ว
เอ้ยทำไมพี่ยุ่นดูเสียอาการนะเขินๆอะ
เฮ้ย
ปกติพี่ยุ่นไม่เป็นอย่างนี้เปล่า
เอาเอาแล้ว
เออ ปกติพี่ยุ่นจะพูดเก่งนะทำไมเขินๆจังรอบนี้
<laughs> เขินจากเรื่องเมื่อกี้เลยเพิ่งดูจบ
เขินอะไรจากซีรีส์
จากซีรีส์ใช่ครับ
เฮ้ยแต่คุณก็มีประสบการณ์มาแล้วคุณไม่น่าจะเขิน
โหแต่อันนี้ประสบการณ์หนักนะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ค่อยชินเลย
เป็นเรื่องเต็มด้วยเนาะใช่ไหมของพี่
ใช่เป็นเรื่องเต็มที่แบบ NC หนักขนาดนี้ด้วยครับ
อ่ะขอถามหน่อยคุณคิดว่าอะไรคือข้อดีของกันและกัน
ของพี่ยุ่นนะครับผมว่าเป็นความสบายใจดีกว่าเวลาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจมีอะไรก็คุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นข้อดีของพี่ยุ่นอย่างหนึ่งเลยที่แบบว่า ไม่ต้องมาจูนกันมากแล้วเราแบบว่าพอมาถึงเรารู้สึกว่าเอ้ยเราสบายใจเวลาอยู่กับเขาแล้วก็แบบว่ามีอะไรก็ปรึกษาคุยกันได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ยุ่นล่ะอะไรคือข้อดี
ผมก็คล้ายๆต้นนะต้นเป็นเด็กใช่ไหมฮะเขาก็จะเป็นความแบบใสบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นผ้าขาวอย่างเงี้ย <laughs> พูดอะไรก็แบบว่าสบายใจที่จะคุยด้วยแบบว่าเออไม่ต้องเกรงว่า
ครับครับพี่ครับพี่
เขาจะคิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็พูดเหมือนแบบเป็นน้องชาย น้องคนนึงอะไรเงี้ยแบบน้องใกล้ชิดน้องใกล้ชิด
เออ พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรพี่ยุ่นเลยนะ
เออ
เออเป็นน้องโอเค
ใช่พูดได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ย
เอาคุยได้ทุกเรื่องอ่ะงั้นให้ทั้งคู่ spoil EP ต่อไปหน่อยสิ
อืมคือ EP ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ผมเนี่ยบุกไปหาเขาละเริ่มบังคับเขาให้มาอยู่กับผมละอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ค่อยยอมไงแต่เขาก็ฝืนใจอยู่ใช่ไหมครับว่ากึ่งๆว่าไปไม่ไปดีใช่ไหม
อืม ใช่ เออเพราะผมเป็น feel แบบว่าเอ้ยงงงตื่นมาก็แบบเอ้ยเราทำอะไรลงไปแล้วแบบว่าไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยมันแบบมันอาจจะไม่ถูกสำหรับเราเหมือนปกติเราไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะหรือเราไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าในใจลึกๆเนี่ยเราก็ยังรู้สึกได้ว่าเรามันก็ชอบมันอะไรเงี้ยครับก็เป็น feel แบบว่าตามมารยาทอะเนาะก็ปฏิเสธไปอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายลึกๆในหัวใจนิดนึงอ่ะมันก็ยังมีส่วนที่แบบว่าเราต้องการอยู่ครับผม
อ่ะน้องน่าเอ็นดูไหมคะพี่
<laughs> เอ็นดูครับเอ็นดูสุดๆ
คุณมองเขาตลอดเลยนะคุณไม่มองเราไม่สนใจเราเลยนะ
<laughs> อย่างบองเขาพูด
อ่าแซวแซวเอาหยอกหยอกเอาขำขำแค่นี้อ่ะให้น้องคู่ฝากซีรีส์หน่อยจ้า
ครับผมก็ฝากซีรีส์ลายนางนานรักของมาเฟียของพวกเราด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่มากๆเลยครับผมรับชมได้ทางช่อง GMM 25 นะครับวันพุธนะครับเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับผม
ถ้าใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังในที่ช่อง YouTube Y Entertainment นะครับ หรือว่าอยากอัปเดตข่าวสารเนี่ยก็ติดตามที่ไลน์นางนางและของมาเฟียตาม
อืม
IG Facebook หรือว่า Twitter ได้ครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายให้คะแนนความคลั่งรักของพี่ยุ่นหน่อยสิ
เกินร้อยครับผม
โอ้
พูดเลย
พูดเองด้วยนะพูดเองด้วยนะอันนี้ยังไม่ทันให้เลยนะ
<laughs>
คุณจำไว้นะเขาบอกว่าเกินร้อย
เกินร้อยคือเจอหน้าก็โบ๊ะบะแล้วอะ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ